โอ้ย เรื่องนี้บอกเลยว่าไม่พูดไม่ได้ เพราะจู่ๆโลกออนไลน์ก็ลุกเป็นไฟ หลังมีการเปิดประวัติบุคคลดังขึ้นมาแบบมีนัยยะ สวนทางจังหวะเป๊ะกับกระแสอักษรย่อ พิธีกรดังเปเมียน้อยปีละล้าน ที่กำลังว่อนโซเชียล อ้าวใครล่ะจะไม่สะดุ้ง และแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ชื่อที่โดนพุ่งเป้าแบบเลี่ยงไม่ได้ ก็คือน้าเน็ก เกษเสพสวัสดิ์ ปาละกวงณอยุธยา โอ้ยงานเข้าแบบงงๆเลยแม่ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน เพราะฝั่งชาวเน็ตจำนวนไม่น้อย ก็ออกมาปกป้องน้าเน็กกันรัวๆ บอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้าเน็กเคยให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า โสดมาหลายปีแล้ว ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย อย่าโยงมั่วซั่วสิแม่ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปจริง ๆ นะคะ ในรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2567 น้าเน็กก็เคยพูดเรื่องสถานะชีวิตแบบตรงไปตรงมามาก ตรงแบบไม่อ้อมเลยว่า โสด และไม่ใช่โสดธรรมดานะ แต่โสดแบบจริตตัวเองไม่สามารถเป็นแฟนหรือเป็นผัวใครได้ อุ๊ย แรงแต่จริง น้าเน็กพูดชัดว่าตลอด 30 ปีในวงการ งานเด่นเพราะตั้งใจทำงานจริง ๆ แต่เรื่องความรักมันเกี่ยวกับบุคคลที่ 3 ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน ย้ำเลยว่าเป็นเพศผู้ มีการคบหาเฉี่ยวชนตามประสา แต่สถานะคือโสด เพราะรู้ตัวว่าไม่มีความสามารถจะเป็นแฟนหรือเป็นผัวใครได้เลย โอ้ยพูดซะขนาดนี้ใครจะกล้าเถียง แต่ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะคุณผู้ชม เพราะล่าสุดในโลกออนไลน์ มีการแชร์คลิปจากรายการ Life Lesson บทเรียนเปลี่ยนชีวิต ที่โตโต้คุยกับน้าเน็ก แล้วน้าเน็กก็พูดประโยคที่ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้ง อ๋อ ซู่ซ่าไปทั้งไทม์ไลน์น้าเน็กบอกว่า ผมมีลูกแล้วนะครับ โอ้ยแสบตรงนี้ แต่เจ้าตัวก็อธิบายต่อแบบนิ่ง ๆ ว่า ที่ไม่เคยพูดจริงจัง เพราะไม่อยากให้ใครไปยุ่งกับลูก ไม่อยากให้ลูกต้องโตมาแล้วถูก label ว่าลูกน้าเน็ก เพราะถ้าลูกทำดี คนก็จะบอกว่า เพราะเป็นลูกน้าเน็ก แต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่ โดนกระหน่ำหนักกว่าเดิมแน่นอน อุ๊ย ฟังแล้วก็สะอึกนะน้าเน็กยังย้ำว่าเขาไม่อยากให้ลูกต้องแบกภาระชื่อเสียงของพ่อ อยากให้มีชีวิตของตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมาเขาดูแลลูกมาอย่างดี แม้จะหย่าร้างแล้วก็ตาม และที่พีคคือน้าเน็กเผยว่า มีลูก2 คน ไปงานรับปริญญาลูกเมื่อ 18 มกราที่ผ่านมา เพื่อนรอบข้างรู้หมดไม่ได้หลบซ่อน แค่ไม่เอามาแห่ออกสื่อ ไม่ชี้หน้าประกาศให้โลกดู โอ้ยนี่มันพ่อที่ปกป้องลูกแบบสุดใจเลยนะคะ ไม่ใช่ปิดแต่เลือกเงียบ ส่วนดราม่าที่บางสายตาเห็นแกไปไหนมาไหนกับลูกโตๆแล้วคิดว่าพาเด็กมาน้าเน็กก็ฟาดเบาๆแต่เจ็บนะ บอกว่าสายตาแบบนั้นมันทั้งเส่อทั้งน่าขบขัน เพราะคนพวกนั้นไม่รู้จักกูจริง ๆ และเจ้าตัวก็ไม่แคร์แม่เอ้ย พูดแล้วขนลุก เอาเป็นว่าณนาทีนี้นะคะ อักษรย่อพิธีกรดังเปเมียน้อยปีละล้าน ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้ว่าเป็นใครกันแน่ และต้องย้ำกันตรงนี้เลยว่า ดาราก็คือมนุษย์คนหนึ่ง เรื่องบางเรื่องเขาอาจไม่อยากบอก ไม่อยากเปิด ด้วยเหตุผลของชีวิตและครอบครัว สุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะมีใครออกมาพูดชัดๆไหม หรือจะค่อยๆเงียบไปตามสไตล์ดราม่าโซเชียล โอ้ย ต้องติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ชม เพราะเรื่องแบบนี้บอกเลยว่ายังไม่จบง่ายๆแน่นอน